ผู้ชุมนุมกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณเคลื่อนขบวนไปถวายฎีกาที่พระบรมมหาราชวังเพื่อขอให้นำไปสู่การปฏิรูปประเทศคุณชมพูนุชภัทรขจีมีรายงานค่ะคุณชมพูนุชคะ
ค่ะคุณธนสรคะสำหรับความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมบนถนนราชดำเนินในช่วงที่ผ่านมานะคะทางกองทัพประชาชนและกองทัพประชาชนโค่นระบอบ โค่นระบอบทักษิณนะคะได้เคลื่อนขบวนจากจุดที่ตั้งมุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวังค่ะเพื่อยื่นขอถวายฎีกาขอจัดตั้งสภาประชาชนค่ะ โดยกลุ่มมวลชนจากกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณและกองทัพธรรมนะคะได้เคลื่อนขบวนออกจากที่ตั้งในเวลา 9 นาฬิกาผ่านพื้นที่การชุมนุมด้านหน้าเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยท่ามกลางการเป่านกหวีดและปรบมือต้อนรับของกลุ่มมวลชนที่ปักหลักการชุมนุมอยู่ซึ่งพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำกองทัพธรรมได้ขึ้นเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกล่าวทักทายกลุ่มผู้ชุมนุมพร้อมทั้งประกาศว่าการเคลื่อนขบวนไปยื่นถวายฎีกาครั้งนี้มีเป้าประสงค์จะขอจัดตั้งสภาประชาชนซึ่งมีสมาชิกจำนวน 99 คนขึ้นมาดูแลประชาชนด้วยกันเองและจะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยทั้งระบบโดยได้กล่าวขอบคุณมวลชนที่ปักหลักชุมนุมต่อแม้วุฒิสภาจะคว่ำร่างพรบนิรโทษกรรมไปแล้วที่ก่อนการเคลื่อนขบวนของกลุ่มมวลชนดังกล่าวนะคะนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมได้ขึ้นกล่าวทักทายกลุ่มผู้ชุมนุมบนเวทีและประกาศจะเดินตามการตัดสินใจของประชาชนในการเคลื่อนไหวและจะประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวันก่อนที่จะลงเวทีและมุ่งหน้าสู่รัฐสภาพร้อมกับสสประชาธิปัตย์อื่นๆอีก8คนเพื่อยื่นใบลาออกอย่างเป็นทางการค่ะและขณะนี้นะคะทางคุณสุเทพพร้อมด้วยสสประชาธิปัตย์อีก8คนนั้นก็ได้เดินทางไปถึงรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณธนสรคะ
ค่ะขอบคุณคุณชมพูนุชค่ะส่วนทางด้านทนายอีทหรือนายสันติทองแสมผู้ต้องหารับงานยิง X จักริดพนิษฐาติกรรมเข้ามอบตัวกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขณะนี้อยู่ระหว่างการนำไปสอบสวนเบื้องต้นและจะแถลงข่าวในช่วงบ่ายของวันนี้